เอาละครับ สวัสดีครับผู้เล่น Rider World ทุกคนนะครับ กลับมากันอีกแล้วกับเกม Rider World นะครับ ก็วันนี้ครับจริงๆก็มีอัปเดตนะครับผมเป็นตัวละครอย่าง G3 นะครับ G3 นะครับ แล้วก็เกียร์ของ Agito นะครับผมประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับ รวมถึงเกียร์ของ G3 ด้วยนะครับ ก็จริงๆในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่ผมอัดคลิปเกี่ยวกับตัวของ G3 นะ แต่ว่าคลิปแรกผมไม่ได้ลงนะเพราะรู้สึกว่าเหมือนผมด่ามันเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่อยากให้มันออกมาดูแย่ขนาดนั้นนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ ทำคลิปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะที่มาดูกันนะครับว่าโดยรวมนะครับว่าเกียร์ของ G3 นะครับมีกี่ชิ้นแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับอ่ะทีนี้นะครับผม craft มาแล้ว 2 ชิ้นนะครับ แต่ว่าผมจะพูดตรงนี้เลยว่าผมจะไม่ทำเกียร์ Mark 2นะครับ มันจะเรียกว่า Mark 2นะครับก็คือหัวจะมี 2 อัน ส่วนตัวก็จะมี 2 อันนะครับ เหมือนเป็นร่างอัปเกรดของแต่ละอัน แต่ว่าผมจะไม่อัพขั้นนะ เพราะว่า มันไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นครับ มันห่างกันประมาณ 5% 10%ซึ่งสำหรับผมว่าน้อย แล้วทีเนี้ยในคลิปเนี่ยผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะไม่ทำต่อนะครับ ถึงแม้ว่าโอเคร่างอัปเกรดของมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะไม่ทำแล้วกันนะครับ คืออย่างแรกนะครับในด้านของตัวเกียร์ส่วนหัวนะครับ มันจะบวกเลือดบวก stamina ครับปกตินะครับ แล้วก็จะบวกไปที่ 20%ของ melee damage in flying mode flying mode นะครับมันจะเป็นท่า R นะครับ ก็คือเหมือนเป็นท่าเดียวครับ ข้อดีของท่านี้คือท่าดีของเกียร์นี่คือมาบวก damage 20%ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะครับ แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือมันบวกแค่ท่าท่าเดียว อันนี้เป็นข้อเสียอย่างแรกเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับมันจะบวก5ดาบวก5บวก melee damage 5หน่วย ซึ่งน้อยมากนะครับผมตัวนี้ผมไม่นับอะไรเลยแล้วกันนะครับ ทีมาดูต่อมาตรงส่วนตัวครับ G3 Tactical Armor นะครับ บวกเลือดบวก Stamina นะครับที่แย่หน่อยเลยก็คือบวก all stat 15%นะครับ5%ของประธานโทษ 5%นะครับ ซึ่ง ถ้านับจริงๆครับเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆน้อยมากๆเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าจะมี passive นะครับ passive เลยคือถ้าเราใส่คู่กับ หัวนะครับของ G3 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือว่าแบบ Mark II นะครับ ทุกครั้งที่ทำ damage เนี่ยมันมีโอกาส 15%ที่ damage นั้นนะครับจะแรงขึ้น 15%จาก all stat นะครับ ซึ่ง ก็ ถ้าเรานับจาก passive มันดูดีครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ทำ damage อันนี้ผมลองมาละทุกครั้งที่ทำ damage ครับมีโอกาสที่ 15%ที่ damage นั้นเนี่ยจะแรงขึ้น 15%แต่ทีนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมมันถึงไม่ได้มันถึงดูไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับ แต่จะมาบอกตอนที่ลอง damage นะครับ ทีนี้ครับ ไปดูกันที่ตัวของเกียร์ร่างอัปเกรดนะครับ ตัวอย่างแรกครับ Tactical Armor Mark II นะครับ ซึ่ง Mark 1 เนี่ยมันจะบวก All Stat ที่ 5%ใช่ไหมครับ แต่ว่า Mark 2 บวก damage all stat 15% นะครับ ซึ่งมันห่างกันแค่ 10%นะนะครับ มันห่างกันก็ 10%แต่นะครับ 10%เนี่ย ถ้าเราวัดจริงๆ 10%ถือว่าเยอะในเกม Rider World นะครับ แต่ว่าผมตัดสินใจที่จะไม่ทำนะครับดูพูดโดยรวมครับ เพราะว่า G3 damage ไม่ได้เยอะถึงขั้นที่ 10%จะสร้างความต่างมากขนาดนั้น ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนะ แต่ผมจะเอาไปบอกอีกทีหนึ่งท้ายคลิปว่าทำไมนะครับ ต่อมาครับ G3 Help Mark 2 นะครับ บวก damage นะครับถ้า R อีกแล้วนะครับถ้า R อีกแล้ว 25%ซึ่งมันห่างจากอันเนี้ยแค่ 5%เว้ยทุกคน เออ นะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆตรงที่ว่าเกียร์ส่วนหัวมันบวก damage แค่ท่า R ครับ ดังนั้นเนี่ย ตัวละคร G3 ถ้าเราใส่เกียร์ของมันเองนะครับ มันจะเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างที่จะเบา เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า damage ท่าอื่นครับไม่ว่าจะเป็นท่า V ท่า E ท่า C นะครับ มันจะได้จากแค่ของ Tactical Armor ครับ เพราะว่าเกียร์ส่วนหัวมันบวกแค่ damage ท่า R แต่ไม่บวก damage ท่าอื่นเลย มันเลยทำให้ G3 เป็นตัวละครที่ถ้าเราจะคาดหวังจากการทำ damage จากท่า E C และ V เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากครับ แต่แย่ไปมากกว่านั้นครับ G3 เป็นตัวละครที่ถ้าเราไม่นับจากเกียร์แล้วนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ย G3 เป็นตัวละครที่ damage เบามากๆอยู่แล้วนะครับ ผมใช้คำว่าเบามากๆนะครับ โอเคนะครับ ผมอนุญาตแปลงร่างก่อนเลยนะครับ โอเคนะฮะ อ่ะ มานะครับฮึบฮึบนะครับ อ่ะ ขอฮิวก่อนนะครับ อย่างแรกครับ ถ้า E ครับ Tactical Blast นะครับ อ่ะ Burst นะครับ damage 1,543%นะครับ โอเค Flying Mode นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ทีหลังนะครับ โอเค โดยรวมครับ damage นะครับ Pure Damage เนี่ยทุกคนลองดูนะครับ Pure Damage เนี่ย มันอยู่ที่ 1,500นะครับ แต่พอเราใส่เกียร์ครับ ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับ แต่พอเราใส่เกียร์เนี่ย damage มันก็จะกลายเป็นประมาณ หาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ damage ไม่กลายเป็น 2,000 เว้ยทุกคน ไอ้เหี้ยนะครับ คือใส่เกียร์กับไม่ใส่เกียร์ ถ้าแม่งแรงเท่าเพิ่มขึ้นประมาณ มันเพิ่มขึ้น 500 มันเพิ่มขึ้น 500 เพราะว่า Tactical Armor บวก All Stat 5%นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ Tactical Mark II อ่ะ ที่มันจะบวก 15%ถ้า E ของคุณอ่ะ ก็จะอาจจะกลายเป็นประมาณสักเท่าไหร่เดีย 4,000 ผมให้ประมาณ 4-5,000 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเบามากๆอยู่ดีนะฮะ เบามากๆอยู่ดี ต่อมาครับ Firing Mode Firing Mode Firing Mode damage จะแรงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันได้รับ buff จากส่วนหัวด้วย 20%แล้วก็ Tactical Armor อีก 5%นะครับ อ่ะ ดูกันนะครับ ท่านี้ก็จะยืนยิงเฉยๆเลยนะครับ แล้วก็กดไป มันจะแรงตรงที่มันจะมี dot damage นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ โอเคครับ damage อยู่ที่ประมาณ 30,000นะครับซึ่งเป็นท่าที่ผมมองว่าน่าจะเป็นท่าหลักที่ใช้ในการ burst damage นะครับประมาณ 30,000 แต่ว่าถ้าเราพูดโดยรวมเนี่ย damage 30,000นะครับปัจจุบันค่อนข้างที่จะเบานะครับหาได้ดาบดื่นไปนะครับหาได้ดาบดื่นไปนะครับตัวละครอื่นปล่อยท่าธรรมดาก็ 30,000 ได้เหมือนกันนะครับต่อมาครับ ท่า 4 ครับ กระโดดออกมายิงครับ damage 1,300 เป็นดูดีครับเป็นท่าที่ดูครีเอทีฟดีแต่ว่าในสถานการณ์จริงผมคิดว่าเราไม่น่าจะได้ใช้มากขนาดนั้นเพราะว่ามันเสียเวลาในการจ่าย damage ครับเพราะว่าเราต้องวิ่งกลับไป นะฮะ ต่อมาครับท่า Shocking Button นะครับขอรี mana แป๊บหนึ่ง Shocking Button นะครับ Button นะครับกด V ครับใช้ไฟฟ้าไป damage อยู่ที่ 5,000 นะครับซึ่งแม่งเบามากเบามากเบามากนะครับเบามากนะครับคือตัวเราเป็นตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่า base damage มันอ่ะมันเบามากเบาแบบเบาเลยอ่ะเบาเลยอ่ะนะครับ โคตรเบาอ่ะอันนี้คือผมว่า damage pure ๆนะผมไม่ใส่ฉายาไม่ใส่อะไรนะมันเบามากคือต่อให้ใส่ฉายามันนะครับมันก็จะแรงขึ้นแต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่เพราะว่า damage มันจะเพี้ยนนะครับเพราะว่า damage เพราะฉายามันจะมี damage นู่นนี่เข้ามานะครับมันทำให้ damage มันเพี้ยนนะครับไอ้เราเอาวัด pure เลยนะครับ ต่อมาครับ เหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่อัพเป็น G3 Help Mark 2 นะครับคือผมพูดตามตรงครับ G3 เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบนะแต่ว่าเวลาผมรีวิวอะไรอย่างเงี้ยผมค่อนข้างที่จะ เหี้ยก็บอกเหี้ยเก่งก็บอกเก่งครับอย่างเช่นดากูบ้าเนี่ยผมไม่ชอบแต่ในเกมมันเก่งผมก็ต้องบอกว่ามันเก่งถูกไหมแต่ G3 ครับเป็นตัวละครที่ผมชอบแต่ว่าในเกม damage มันค่อนข้างที่จะเหี้ยผมพูดตามตรงอันนี้แบบโดยรวมนะ damage มันค่อนข้างที่จะเหี้ยครับ เบามากมันอยู่ในจุดที่ผมมองว่า มันใช้การจริงอ่ะไม่ค่อยดีมากขนาดนั้นตัวอย่างเช่นบอสเลือดล้านหนึ่งอ่ะ damage ท่าแต่ละท่าคือแบบ30,000อ่ะท่า R ครับผมให้เลย50,000โดยรวมนะ50,000อะไรเงี้ยแล้วคือท่า E ก็ไม่ได้แรงอีกท่า E ก็5,000ท่า C ก็2,000 1,500ท่า V ก็5,000เมื่อไหร่บอสจะตายถูกทุกคน get นะครับทุกคน get ไหมคือมันอยู่ในจุดที่ตัวละครเนี่ย คุณเอาไปตีกีกี้ตาม map อะโอเคไหวอยู่ครับแต่ว่าลงดันลงคนเดียวอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำผมแนะนำให้ไปใช้ตัวอื่นเพราะว่าปัจจุบันผมใช้ก็ปัจจุบันนะตอนที่ลงคลิปเนี่ยตัวมันไม่เก่งในอนาคตน่ะมันจะมีเกียร์ไหมผมไม่รู้นะครับมันจะมี skin G3 ร่างใหม่ไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเอาปัจจุบันนะปัจจุบันไม่ได้เก่งปัจจุบันไม่ได้เก่งถึงขั้นที่กากผมเรียกว่ากากแล้วกันนะครับแต่ทีนี้คำถามพี่ครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะใช้เกียร์ที่มันเก่งๆนะครับได้ครับอย่างที่ทุกคนรู้กันครับเกียร์สามัญประจำบ้านในปัจจุบันครับก็จะเป็นเกียร์อย่าง ไลอาเซอร์ไวถูกไหมครับเพราะว่า เข็มขัดไลอาเซอร์ไวครับ ถ้าเราใส่เข็มขัดคู่กับ Fate Crystal เนี่ย เราจะได้ skill damage แรงขึ้นจากเข็มขัด 35%บวกกับเกียร์โซนหัวอีก 5%เป็นเท่าไหร่นะ 40%นะครับ ซึ่งโอเคมันห่างจากมันดีกว่าเกียร์ของ G3 ตัวเองเยอะเลย เพราะว่าไอ้ G3 เนี่ย ถ้าเราใส่เกียร์โซนหัวอัพเต็มเนี่ย มันบวกแค่ damage 5R ครับ ส่วนไอ้ตรงส่วนตัวบวก 15%มันบวก all stat ซึ่งบวก all stat มันก็ดีครับ แต่ว่าโดยรวม all stat มันก็ไปบวกค่า dex ค่า strength ใช่ไหมแต่ว่าตัวละครนี้มันก็อิงจากค่า dex เป็นหลักครับนั่นหมายความว่า all stat ของ G3 Mark II เนี่ย มันก็เพิ่ม damage ถ้า 15%นะครับ แต่ว่าเทียบกันครับ ถ้าคุณไปเล่นเซตอื่นอย่างเซตไลอาร์เนี่ย คุณไม่ต้องมานั่งตีบวกนู่นตีบวกนี่ คุณทำเกียร์ไลอาร์มา คุณตีบวกแต่ไลอาร์สักบวก 5 ก็พอครับ damage แม่งแบบ skill damage ขึ้นมาเป็น 40%อ่ะ มันเยอะ มันเยอะห่างกันเยอะนะครับ เยอะ ผมให้ประมาณเท่านึงอ่ะนะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาต พักเลี้ยงนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ Shock Burst Tactical Burst นะครับมา ปรับนะครับจาก 2,000 มาเป็น 12,000นะครับ damage ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ผมมองว่าก็พอโอเคอะนะครับ มา Flying Mode ครับ ยิงครับ แล้วก็ยิงจนกว่ามันจะติด passive นะครับ โอเค อยู่ที่ประมาณ 67,000 ถึงประมาณ 70,000 ผมตีไปเป็น scope อยู่ที่ประมาณ 65,000 ถึง 70,000 แล้วกันนะครับ ซึ่งผมมองว่าโอเคนะครับ ต่อมาครับ ถ้า C 7,000 นะครับ ไม่น่าจะได้ใช้อยู่ดี เพราะว่าท่านี้มัน สถานการณ์จริงค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ใช้อยู่ละ ถ้า V ครับ 28,000 นะครับ 28,000 ก็โดยรวมผมมองว่าอยู่ในจุดที่ ก็กลางๆ ผมใช้คำว่ากลางๆแล้วกันนะครับ ผมใช้คำว่า เฉยๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ในจุดที่กากอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้อยู่จุดที่ดีอ่ะผมใช้คำว่าเออเฉยๆเฉยๆเฉยๆแต่ท่าที่โดดเด่นสุดก็น่าจะเป็นท่า R ใช่ไหมครับ นี่ ประมาณ 70,000 นะครับ scope อยู่ประมาณนี้แหละ ซึ่งโดยรวมครับG3 เนี่ย เป็นตัวละครที่ดีไซน์ผมว่าดีไซน์ skill ดีไซน์ตัวละครดีไซน์เกียร์ออกมาดีครับมาถึงหน้าตานะ หน้าตาดูดีครับ แต่ว่า ข้อเสียของมันเลยก็คือเป็นตัวละครที่base damage น้อยมาก เกียร์ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ตัวมันเก่งมากขนาดนั้น ผมพูดตามตรงเลยนะ เกียร์ก็ไม่ได้ถูกออกแบบให้ดีมากขนาดนั้นครับ ทำให้โดยรวมครับ ถ้าเราเล่น G3 คู่กับเกียร์ตัวเอง เป็นตัวละครที่ผมเรียกว่ากากเลย ผมเรียกเขาว่ากากเลยคือคุณเก็บเอาไว้เล่นแบบเอาไว้เล่นเท่ๆอ่ะ แต่ว่าถ้าคุณอยากเล่นให้มันดีครับ ก็คงต้องใส่เกียร์อื่นอย่างเช่นไลอาร์เซวายผมอาจจะต้องใส่เป็นเนี่ยครับ ใส่ cosmetic เป็น dex นะครับ ใส่ ใส่ Sigil of Perfection นะครับ ประมาณนี้อาจจะต้องใส่ไปประมาณนี้ครับ ส่วนฉายาก็ต้องอาจจะต้องมาเป็นเลเวล8พอดีใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องใส่เป็น Space Voyage นะครับ เพื่อรีด damage ออกมาให้ดีที่สุด คืออันเนี้ยผมมองว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ น่าจะดีที่สุดครับ น่าจะดีที่สุดละ หรือไม่ก็อาจจะต้องใส่เป็น Grand Time Grand Time นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ ซึ่งมันเป็นจุดที่น่าจะ work ที่สุดของตัวละครนี้ครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าผมจะว่าจุดที่ work ที่สุดของตัวละครเนี่ย แต่ถ้าเราเทียบกับตัวละครอื่นที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันก็ไม่ได้คุ้มค่ามากกว่านี้ครับ ใช่ครับ ก็คือถ้าคุณมีเกียร์อยู่แล้ว จะหยิบมาเล่นขำๆ ก็ได้ครับ ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณจะปั้นให้ไปถึง Mark II อ่ะ ผมมองว่าไม่ต้องก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำให้ตัวมันเก่งขึ้นมากขนาดนั้นครับ เอาอะไร RCY ไปใส่ เอาไปเล่นคอนเทนต์ เอาไปเล่นกับเพื่อนสนุกดีครับ แต่ว่าเอาไปเล่นผ่านด่าน เอาไปเล่นโซโล่ เอาไปเล่นแบกนู่นแบกนี่อาจจะลำบากนิดนึงครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ก็โดยรวมครับ ดูดี แต่ว่า damage เบานะครับ เบามากนะครับ ก็ไม่แปลกครับที่บางคนเขาอาจจะพูดว่าตัวแม่งกากอะ่ะ เออ หลายคนอาจจะมองไปที่ตัวเลข ซึ่งแน่นอนครับ ตัวเลขในเกม Rider World มันเป็นค่าเดียวที่วัดความเก่งของตัวละครนะครับ ก็ damage ดูดเลือดแค่นี้แหละครับสองอย่างเนาะนะครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ คิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ยังไงว่าวันนี้ผมไปละนะครับ สวัสดีฮะ